โอเคครับ หลังจากที่ผมสุ่มหลายๆ ไอ ดี ไปผมก็เกลือนะครับ แล้วผมก็ไม่ยอมแพ้กับโคลาโบดีนะครับ อ่า ผมก็จะไปสุ่มอีกนะครับ อ่า ตอนนี้ก็รอก่อนนะครับ <laughs> เขาโหลดเกมเข้าเกมช้ามากเลยครับ อุ้ย ค้างเลย อ้าว เครือข่ายไม่เสถียร อ่า โอเค มาแล้ว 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 นี่ใช้เป็นเน็ตส่วนตัวเลยนะครับ ถ้าใช้ Wi-Fi ผมไม่เสถียรเท่าไหร่ อ่า กับ ไอ ดี Meliodas นะครับ นี่มีห้าตั๋วด้วยนะ ไปล็อกอินจากตารางแล้วก็ได้ตั๋วมานะครับ อ่า สำหรับ อุ้ย ทำไมช้าจังเนี่ย โห ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย ช้าเกิน อุ้ย วันนี้ก็สุ่มมาก็ยิ่ง <laughs> วันนี้สุ่มมามันเกลือครับทุกคน มันก็มีร้อนๆหน่อยนะ ให้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เราไปซื้อตั๋วอีกหนึ่งใบนะครับ เราจะได้แบบสุ่มแบบทีเดียวไปเลยสิบใบนะครับ อ่า มา โทวะ ยกเลิกทีนึงพอสุ่ม กดเปี้ยง โอ้โห มูลอัศวินชั้นต้น โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะครับ โอ้โห เกลือมาอย่างยาวนาน โคลาโบนี่ผมสุ่มได้ไม่เยอะเลยอะ <laughs> สุ่มออกยากมากเลยอะ โอเค เราก็จะไปสามร้อยรูบี้เลยนะครับ เราก็จะสุ่มแบบ เอ้ย ประลองไปเลยละกันว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะ เออ ถ้าออกก็เออดีใจด้วยก็อยากหาแบบ ไม่ว่าจะเซซึน่าหรือโทวะนะครับ ก็อยากได้หมดนะครับ ทุกตัวเลยนะ มาแล้ว เปี้ยง โอ้โห ก็ดีใจนึกว่าแบบ โอ้โห ที่ไหนได้ ตัวใช้งานไม่ได้ครับทุกคน ดูดิ มันไร้ธาตุด้วย ไปต่อครับ โอ้โห ตัวก็เบ้อเร่อเลย โห ไม่มาเลย โอ้โห บาว โอ้ลีอา โอ้ หมดหวังแล้วล่ะครับ โอ้โห หุ้ย ทำไมออกยากขนาดนี้อ่ะ <laughs> โอเคครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไปเล่น พี วี พี กันต่อนะ ฮะ เดี๋ยวผมจะพา ว้าว อ้าว ระหว่างเมลิโอดัสกับเมลิโอดัสละกัน เมลิโอดัสใครจะแบบ <laughs> จะ จะ จะชนะนะครับ สำหรับ สำหรับเกมเล่นเองก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับ ไม่เหมือนเกมตั้งรับนะ เกมตั้งรับมันจะเป็นบอทนะครับ บอทเป็นคน คนกำหนดตัวนะ อุ้ย เมลิโอดัสเขาแม่นว่ะครับทุกคนดูดิ stun กอบลินผมแล้ว โอ้โดน stun ยับเลย เอาดิ auto คูณสองไปนะครับ รอ รอก่อน รอให้แบบแนวหลังเราแบบสร้างกลุ่มได้เยอะๆนะ ทีมแนวหลังเราก็จะมี buff อมตะด้วย เอาดาวินชีมาก๊อปปี้มาหน่อยดิ อุ้ยโดน stun ยับเลย คุณน่าจะไม่ไหวนะครับ ขอใส่น้ำแข็งไปก่อนนะ เดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวแพ้นะครับ ต้องใส่น้ำแข็งไปก่อนนะ ไม่ได้โกงนะ <laughs> เอาแล้วครับ ไอ้กดกดกดอ่าผมจำชื่อไม่ได้อ่ะอ่า เนี่ยผมจะมีตัวที่แบบ ยิงข้ามไปแนวหลังอยู่นะครับ มันชื่อว่าโคลาโบอะไรไฟฟอร์นั่นแหละ นี่ไงมันจะพุ่งหอกไปด้านหลังอ่ะ ดูดิ แล้วก็เราก็มีคิงด้วยนะ คิงสร้าง summon นะครับ เมลิโอดัสเขา stun เก่งมาก เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูของเกียร์ท่านจอมทัพนะครับ โอเคไม่เป็นไร สุ่มไม่ได้โคลาโบเดี๋ยวก็จะปั้นกอบลินสเลเยอร์แม็กนะครับ เอาแบบมายืนคู่กับเมลิโอดัสนะ อ่า อุ้ยนัตสึนี่ไปก่อนนะ ไอดีนี้ไม่ถูกกับนัตสึอ่า ไอดีนี้ไหวอยู่นะไปไปลองกัน ก็แบบเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว ดูบี้ผมก็น่าจะเก็บไปแล้วนะครับ น่าจะรอเกียร์เกียร์จันทานะครับ โคลาโบเอาไว้ก่อนนะ สุ่มยากเกิน จันทาก็น่าจะยากเหมือนกันนะครับ ถ้าอยากให้ดีก็ทุกคนก็สุ่มแบบเป็นการันตีเลยนะครับ การันตีนั่นแหละ จะได้แบบ โอ้โห สุ่มแบบสุดซอยเลย ถ้าการันตีหมดมันอาจจะมีให้เลือกนะครับ เลือกสำหรับเกียร์นะ ว่าเราจะอยากได้เกียร์แบบไหน อ่า บอสเคเขาอุ้ยรุนแรงว่ะ บอสเคเขาแบบ อุ้ยเขาเริ่มแบบก๊อปปี้ เอ้าโดน stun โดนเมลิโอดัส stun ยับไปดิ โอ้โห นี่ไง นี่ไง โดนใบอีกนะ โดน stun นะครับ บอสเค บอสเคนี่ก็เป็นตัวที่ถึกเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ พลาดรัวๆ เกียร์น่าจะดีครับ เอ้า เจสสิก้าเราอย่านะ อย่าให้เจสสิก้าได้สร้างกองกำลังนะครับ เดี๋ยวแนวหลังเราจะยืนไม่ได้นะครับทุกคน อ่า นี่ไงก็โดนเมลิ อ้าว โทแบก เมลิโอดัสเราก็แบบแจ้งเกิดแล้วนะครับ เนี่ยแหละตัวที่ผมชอบ สำหรับเมลิโอดัสก็เก่งนะครับ stun แม่น อ้าว เพิ่งชมว่า stun แม่น เอาเอามันมันตายหมดแล้วนะครับ ทีมนี้เขาถึกเกิน ผมก็ตีแบบโหโคตรนานนะกว่าจะแตกนะครับ โห damage ทีมผมไม่มีเลยเหรอ ผมก็หวัง damage จากคิงกับ อ้าผมข้องใจจังมันชื่อตัวอะไรนะ ผมจำไม่ได้ อ่า เบนิมารุ อ่า นี่แหละ หวัง damage จากเบนิมารุนั่นนะครับ โห ไปดูไอ้ไม้นี่ผมจะเสียใจ สุ่มไม่ได้ตัวดี สุ่มได้ไม้แทนครับ อ่า เอลซ่านี่เราจะ อันนี้ก่อนนะ เราจะผ่านก่อนนะ เราสู้ไม่ได้นะครับ เราต้องยอมรับสภาพนะ อ่าสำหรับทีมนี้ อ่า ก็น่าจะไหวอยู่นะ เดี๋ยวลองไป นะครับ เพราะว่าตัวฟรีเขาค่อนข้างจะเยอะนะ เพราะว่าตัวฟรีเขาเนี่ยมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เราพอที่จะไปวัดไปเหวี่ยงได้อยู่นะ สำหรับเขาก็มีตัวบินด้วยนะครับ ตัวบินเราก็มีแชลลี่หมากรุกไว้คอยจัดการอยู่นะ แชลลี่หมากรุกเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่ไม่มี damage แบบจัดจ้านแบบตีทีแตกแล้วมันมันจะแบบมีถอยหลังครับ อ้าวไม่โดนไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่ อ้าวทำไมทีมเรายืนไม่ได้อะโดนเอลิสผลักครับ โอ้เอลิสนี่ก็ทำผมใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะเนี่ย อ่านี่ combo นี่ อุ้ย นี่แช่หน้าป้อมครับ แช่หน้าป้อมนะ โอ้ขีปนาวุธพี่แกก็รัวเกิน โอ้โห อ้าว นี่ไงเจอเบนี่มารุเรา skill ทีหายหมดไปดิ โอ้โห ประมาทไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวที่ยิงข้ามไปแนวหลังนะครับ ทำให้ศัตรูหรือดาวินชีธาตุน้ำเขากระเด็นแตกหมดนะครับ เนี่ยดูดิเขายืนไม่ได้นะ อุ้ย ตัวบินเขาเริ่มแบบ เยอะแล้วครับ เราก็ประมาทไม่ได้นะสำหรับตัวบิน รีบจบเธอเดี๋ยวป้อมจะแตก เอ้ย จบดี โอ้โห จะยืนอะไรขนาดนั้นนะโธ่ กำหมัดละ หมั่นไส้จริงๆเลย มันจบยากจริงๆวะ เฮ้ย ขอโทษครับ ขอโทษหัวร้อนนะ คือเมื่อกี้คือประเด็นก็คือมันชิดบ้านเขาแล้ว ไม่รู้ไปติดตัวอะไรอ่ะ เพราะตัวบินก็กระหน่ำตีป้อมผมแบบโคตรแรงเลยอ่ะ ขนาดสายพลังแล้วเนี่ย โอ้โห ถ้าเป็นสายว่องไวนี่ไม่คิดสภาพ คงไม่เหลือเอาเนี้ยละ คงแตกไวกว่านี้แล้วล่ะ อ่ะ โคลาโบชินจังนะครับ สำหรับชินจังกับพี่มาวรินะ คู่คู่หูตัวแสบ บวกแร่สองพัน ดูดิ โอ้โห ติดแร่ทีนี่ปล่อยตัวออกโคตรยากครับ สำหรับตัวแร่พันนี่นะ ไม่ว่าจะเป็นที่มาวริหรือชินจังนะ ชินจังก็เห็นอย่างนั้นนี่มันเก่งนะครับ ทุกคน อย่าไปประมาทนะ ไอดีหลักผมเล่นคือแบบ กูเจอชินจังแบบมันยืนเยอะๆ มันปล่อย damage มันก็แรงด้วยอะ damage แรงไม่พอมันมีบวกแร่พันด้วยครับทุกคน มันอึดอัดมากเลยนะ สำหรับ โอ้โห ยิ่งมี combo ตัดแร่อีก มีดุริยางค์ มีจระเข้อีก โอ้โห คือไม่ต้องคิดสภาพ จากเรามีแบบตัว ranger หกร้อย มันก็เพิ่มไปพันหกดูดีครับทุกคน กว่าจะปล่อยได้แต่ละตัว แต่ชินจังของเราก็เจอเมลิโอดัสเราฟันยับไปเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ อ่า จบเกมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคุณมอดคุณเนาะ อ่า อ่านผิดอ่านถูกไม่รู้แหละครับ <laughs> ขอให้ได้อ่าน อ่า รอบสุดท้ายนะครับ โอ้ สำหรับ อุ้ย ทีมนี้เขามี ฮิกุราชิโทวะครับทุกคน อาจจะรีไม่ได้นะ เราก็ต้องจัดให้ทุกคนเห็นนะว่าฮิกุราชินี่เขาจะเก่งแบบ สมเป็นตัวใหม่หรือเปล่านะครับ เราก็จะเอาเมลิโอดัสของเราเนี่ยแหละไปลองเชิงก่อนนะ เขาจะข้ามเรามาได้เยอะไหม เขามีโจครับทุกคน อุ้ยขีปนาวุธเขาไวอ่ะ ดูดิ เขาปล่อยมาได้สองลูกแล้วเพิ่งจะปล่อยไปได้ลูกเดียวเองอ่ะ อ้าวคูณสองไปดิอืม อ้าวนี่เขาโดนโดน skill แบบหัวหมุนติ้วๆเลยนะน่าจะเป็นของคิงนะครับ อ้าวไม่ครับเขามีอาม่าด้วยนะอาม่าคือพลังชีวิตอัตราการหลบมีรัดแอคแท็กเพียบเพียบพร้อมสำหรับอาม่า อ้าวทำไมผมไม่เห็นฮิกุราชิโทวะเลย น้อยใจเลยไม่มา ไอ ดี ผมมั่งสัก ไอ ดี หนึ่งผมยังไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัวโทวะนะ เออออกยากมากเลยหรือว่าผมอาจจะสุ่มไม่ใช่เวลามาหรือเปล่าแต่มันก็เพิ่มโอกาสนะ เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวชิดหน้าป้อมอย่างนี้ไม่ดีนะเดี๋ยวต้องลองไปชิดหน้าป้อมเขามั่งนี่เออนี่ไง เนี่ยมีกอบลินด้วยนะ <laughs> กอบลินเป็นตัวเปลี่ยนธาตุด้วยนะครับ อ่าคิงเออคิงทำได้ดีมากซัมมอนปั่นป่วนดี สำหรับทีมนั้นเราก็เอาชนะเขามาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ตีไปห้ารอบแล้วก็แพ้รอบหนึ่งครับแพ้ก็แพ้ตัวบินนั่นแหละ เออตัวเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยโหดูเกียร์เขาโหเกียร์แน่นจัด เกียร์โหเกียร์คิดมากเลย อืมโอ้เกียร์เขาแน่นว่ะทุกคนดูดิเพราะว่าแล้วทำไมยืนโหดแปลกๆเขาก็แบบใส่เกียร์แบบติ๊งต้องหน่อยนิดนึงนะ โอเคครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ